ทุกคนเรามาดูกัน อุ้ยอุ้ยไหลผิด ไอแพนเอาอีกแล้วครับ เนี่ย ดูนะ นอนอย่างสบายเลย แพน เอ็งบอกไม่ฟังเลยเนาะ นายบอกห้ามนอนตรงนี้ล่ะ ลุก ลง ยังไม่ลงอีกลง ลง อย่า ทุกคนก็ดูหมาตกจากเปลนะ เอ็งเนี่ยเผลอไม่ได้เลยเนาะ ลง <laughs> ไอ้แพน บอกว่าอย่านอนอย่านอนเองนะเองนะบอกว่าเดี๋ยวเอามากอก่อนใส่มากอก่อน เดี๋ยวไม่ต้อง เดี๋ยว บอกว่าอย่า มืออยู่เฉยๆบอกว่าอย่านอนอย่านอน ลง ทำไมมันไม่ตีลังกาวะ ไปนอนที่ตัวเองนู่น ไปนู่น ไม่ต้อง เองจะมาแย่งที่นอนยังไงเนี่ยฮะ ไปนอนที่ตัวเองนู่น ไปเลย แม่เผลอไม่ได้จริงๆในแพนเนี่ย เดี๋ยววันหลังต้องมัดเอาเชือกมัดไว้ มัดรวบอย่างเงี้ยมันจะได้ขึ้นไม่ได้เนี่ยเอาเชือกมัดรวบอย่างนี้แหละทุกคน แพนมันจะได้ขึ้นไม่ได้ชอบนะ เป็นไรเนี่ยกรีดยางเพิ่งเสร็จครับ กรีด เหนื่อย ชีวิตคน กรีดยางนี้ก็เหนื่อยนะ คนอื่นเขาได้นอนพักผ่อน แต่เราต้องลุก มากรีด แต่ก็สู้ๆครับ มีโต๊ะสนุกนะครับใคร อยากลองฝีมือก็มาลองดูได้นะครับ เผื่อใครอยากลองเล่นสนุกดู โอเคนะครับ